สวัสดีครับ อยู่กับผมเติมพงศกรนะครับกับรายการ Smartsight Project นะครับซึ่ง EP นี้นะครับเราเดินทางมาถึง EP ที่ 5 กันแล้วนะครับ แล้ววันนี้นะครับเรามีแขกรับเชิญสุดพิเศษนะครับ วันนี้ก็ขอยินดีต้อนรับนะครับคุณโดนัทครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับณัฐพลยานาครับ หรือว่าโดนัทนะครับผมปัจจุบันครับดูแลแผนกผู้ป่วยวิกฤตครับผมที่โรงพยาบาลกรุงเทพเชียงรายครับในตำแหน่งรองหัวหน้าแผนกผู้ป่วยวิกฤตครับ
ส่วนตัวแล้วเนี่ยคุณโดนัทมีปัญหาสายตามานานหรือยังครับ
ของผมอะครับผมเริ่มมีปัญหาสายตามาตั้งแต่ ตอนเรียนนะครับตั้งแต่เรียนมหาวิทยาลัยครับผมตอนนั้นเนี่ยจำได้ว่าเริ่มใส่แว่นตาครับประมาณช่วงปีที่2ครับผมแล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยมันก็
ครับ
step up ขึ้นมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆจนถึงปัจจุบันนะครับผมก็ปัจจุบันก็ค่อนข้างเยอะครับผมชีวิตปกติเลยเนี่ยก็คืออันดับแรกครับตื่นเช้ามาก็เลยจะต้องควานหาแว่นก่อน
อืม หาแว่นก่อนเลย
ใช่ครับผมแล้วก็มันก็ส่งผลกระทบต่อหลาย ๆ อย่างเนาะเราทำงานในอย่างที่เรียกว่าห้องวิกฤตเนาะก็อยู่ใน
ครับ เออ
ICU เงี้ยครับผมก็ค่อนข้างที่จะต้องใช้สายตาแล้วก็ต้องโฟกัสให้เร็วครับผมต้องดูมอนิเตอร์อะไรอย่างเงี้ยครับผมแล้วก็ทีเนี้ยด้วยไลฟ์สไตล์ชีวิตด้วยครับชอบไปเที่ยวทะเลหรืออะไรอย่างเงี้ยผมมันก็จะมีผลต่อการที่ต้องใส่คอนแทคเลนส์อยู่บ่อยๆอย่างเงี้ยครับมันก็ทำให้ตาแห้งบ้างเงี้ยครับ
ครับ อืม ครับ อืม ก่อนที่คุณโดนัทจะเข้ามาให้คุณหมอพิจารณาหรือว่ามีการตรวจประเมินเพื่อที่จะทำการรักษาในวันนี้เนี่ยคุณโดนัทได้เตรียมตัวยังไงมาบ้างไหมครับ
ก็จากการที่คุยกันกับแอดมินเนาะเขาก็บอกให้งดใส่คอนแทคเลนส์ครับผมประมาณ 7-14 วันอันนี้ผมก็งดมาละเกิน
ครับ
14 วันแล้วครับผมการเตรียมตัวอย่างเช่นวันที่จะมาตรวจแล้วก็วันที่จะมาทำเนี่ยก็ให้อาบน้ำสระผมแล้วก็ งดเครื่องสำอางทุกชนิดเนาะไม่ว่าจะเป็นโลชั่นครีมหรือว่าอะไรก็ตามที่มันเป็นสเปรย์อะไรเงี้ยครับอันนี้คืองดมาก่อนแล้วก็
ครับ อืม
ที่จะต้องเตรียมมาอีกอันก็คือเสื้อที่จะต้องเป็นกระดุมหน้าครับผมเนาะ
อา เปิดได้เนาะ
แล้วก็อีกอันนึงสุดท้ายที่สำคัญเลยครับก็เขาบอกว่าหลังจากการทำครับมันก็สายตาเราเนี่ยจะไวต่อแสงครับที่สำคัญเลยก็คือแว่นตากันแดดครับอันนี้ไม่ลืมห้ามลืมเลยนะครับและสำคัญไปกว่าแว่นตากันแดดก็คือคนพามาครับผม
ครับ ครับ <laughs>
ดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าเรามาแล้วก็เรามาคนเดียวเนี่ยอาจจะอันตรายนิดนึงครับในการ
ครับ
หลังจากที่เราทำใช่ครับ
เดินทางหลังทำเนาะ
ใช่ครับประมาณนี้ครับผมที่
ครับ ก็ขั้นตอนไม่ได้ยุ่งยากอะไรเลยเนาะ
ไม่ได้ยุ่งยากเลยครับง่ายมากครับ
อยากจะฝากอะไรไหมครับถึงกับคนที่ยังตัดสินใจอยู่ว่า ไม่กล้าทำหรือว่ายังตัดสินใจลังเลอยู่ว่าจะทำดีหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยครับ
สำหรับคนที่สายตาสั้นหรือสายตายาวอะไรเงี้ยครับคือใครก็ได้ที่มีปัญหาเรื่องสายตาครับผมก็แนะนำครับว่าถ้าเกิดว่าอยากจะแก้ไขปัญหานี้ครับผมลองเข้าไปเว็บไซต์ครับ www.lasikbkk.com ครับผมในนั้นเนี่ยก็จะมีหลากหลายสาขาให้เลือกใช้บริการครับผมแล้วก็สามารถ สอบถาม inbox เข้าไปสอบถามได้ครับกับแอดมินในเพจหรือว่าคนที่ประสานงานต่างๆครับผมไม่จำเป็นว่าเราจะเข้ามาแล้วก็ทำเลยครับผมมาปรึกษาก่อนครับอันดับแรกครับผมซึ่งเราก็ไม่รู้นะครับว่าเราจะทำได้หรือทำไม่ได้แต่ถ้าเกิดว่าเรามาปรึกษาเราจะได้รับคำตอบที่ดีจากผู้เชี่ยวชาญโดยตรงครับ
ครับสุดท้ายนี้ก็ต้องขอบคุณคุณโดนัทมากๆเลยนะครับที่มาแชร์ ความรู้สึกนะครับแล้วก็ประสบการณ์ที่ผ่านมานะครับยังไงก็ขอให้คุณโดนัททำการรักษาอย่างราบรื่นนะครับวันนี้ก็ขอบคุณคุณโดนัทมากเลยครับ